พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเบิ้งควายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดหาควายเลี้ยงนะครับควายสาวน้อยพี่น้องเฮา โอ้มีแต่ตัวได้การแล้วครับมื้อนี้ครับผู้ใดหาไปปั้นนะครับฤดูการเปิดสนามแล้วเด้อพี่น้องเด้อสนามประกวดนะครับ เพิ่นเปิดแล้วนะครับเริ่มมาแล้ว 2-3 สนามแล้วนะครับมื้อนี้ก็อยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องเฮา นี่ แต่ละตนแต่ละตัวเป็นแบบใดนะครับรายละเอียดเป็นแบบใด
มืดบ่ค่ะมืดบ่
ราคาเป็นแบบใด มาหูจักกับเจ้าของเพิ่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสุพี่สุน้องนะครับ
น้องหน่อยจ้า
ที่อยู่มา
บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นี่จักตัวมื้อนี้เฮา
3 ตัวค่ะ
สามตัวเนาะ
ว่าสิ
แม่ท้องแม่ท้องปะ
บ่ค่ะอันนั้นแม่พร้อมผสมค่ะ
โอ้เอาเบอร์โทรมา
080
080
394
394
9335ค่ะ
9335เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
จ้ะ ว่าสิเปิดแม่ท้องนะคะแม่หนึ่งคุณแม่เพิ่นได้มาปิดหน้าคอกแล้วนั่น
<laughs> พี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามนะครับมา ก็ยินดีนำทั้งสองฝ่ายพี่น้องเฮามาเบิ่งรายละเอียดตัวแรกก่อนที่เด็ดมันคำมื้อนี้นะครับแบบด่วนๆสีคนกับสีคนกับสีควายสีเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
ด่วนๆเลยค่ะ
<laughs> มันมืดนะครับมันมืดขาหลังขาหลัง
โอ้ยมืดคือเลยบ่นี่
เติบ จูนาก็ได้ควายมอเตอร์สนเข้าติ
ถอยไปดู แมนค่ะหอกระสนเขา
โอ
ค้วาย11 เดือน
11 เดือน สูง
สูง126ค่ะ
120
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
นี่นะครับ26บวกลบปะ
บวกลบไว้เส้นหนึ่งก็ได้ค่ะ
ประมาณเอาเป็นว่าบ่ขาดที่125เนาะ
แมนค่ะ
นี่นะครับ11 เดือนพี่น้องเฮา โอ้แข้งขาต้นตัวลำชิงแน่นตึ๊บนะครับไทยสไตล์เบิ่มพันล้าน อายุ11 เดือนเนาะ
แมนค่ะ
เท่าไหร่
เปิดไว้95,000ค่ะ
เบาๆพี่น้องเฮานี่95,000นะครับผู้ใดหาสายเบิ่มพันล้านนะครับเนื้อหนัง เป็นไงพี่น้องครับเบิ่งเอาคุณต้นโตลำชิงเขาข้อดีเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับเบิ่งเอาเลยอุ้ย
หัวหนุก
พุ่นนะครับทางเขาดีเนาะ
จ้ะ
โอ้หน้าคมแห้งพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับหน้าคมหัวโหนกนะครับ อัตลักษณ์งามพี่น้องเฮา แข้งขาเรียบเรียบได้การเนาะ
จ้ะ
โอ้อ่องคงอ่องคอแน่นอนขนาดพี่น้องเฮา พุ่นน่ะท้ายเพิ่นน่ะ เบิ่งเอานะครับ ขาหลังโอ้ หามุมงามๆให้พี่น้องเบิ่งกัน เบิ่งเอานะครับ ชิ่งดีต้นโตลำชิ่งดีเด้อพี่น้องเด้อเนื้อหนังดี แน่นตึ๊บนะครับ เท่าไรก็ค่าเพิ่น
95,000ค่ะ
90,000กับ5,000เป็นราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเฮาส่งไกลฮอดไส
ส่งฟรี100 โลค่ะ
ส่งฟรี100 กิโลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ยาวหนาตึ๊บ
นี่นี่นี่พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งบรรยากาศการถ่ายนำนะพี่น้องเฮาค่ำๆนะครับ แต่ต่อรองกันไปแล้วนั่น
บ่ค่ะ <laughs> มันมืดก่อนเราต้องฝ่าวทายก่อน <laughs>
<laughs> รถแน่นตึ๊บพี่น้องเฮามื้อนี้นะครับรถแน่นตึ๊บเลยนะครับเอา90,000กับ5,000
จ้ะ
ต่อรองได้เนาะ
ได้ค่ะ
ส่งฟรี100 กิโลพี่น้องเฮาตอนนี้มีบ่
บ่ค่ะ
เอกสารครบ
โอเอกสารครบไปทุกตัวเลยค่ะ
ไปตัวที่สองเฮาแบบด่วนๆพี่น้องครับ มาเบิ่งตัวที่สองพี่น้องเฮา โอ้ตัวนี้คอขาดีเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้คอขาดีเด้อพี่น้องเด้อคอขาตั้งดี เป็นไงรายละเอียดเพิ่น
รายละเอียดตัวนี้เป็นลูกสาวบิ๊กเบิร์ดค่ะ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด15 เดือนความสูง136ค่ะ
15 เดือน136
แมนค่ะ
โอ้แข้งขาดีหางดีหางยาวพี่น้องเฮา ตัวนี้นะครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ดพี่น้องครับ น้ำเลี้ยงยังบ่ทันได้แต่ว่าสร้างกระดูกมาคักพี่น้องเฮา
จ้ะ โครงสร้าง
เรียบเรียบดีนะครับอัตลักษณ์ดี
ดี
ใส่ถุงเท้าขาวกำไรหน้าหลัง นี่นะครับเอาเบิ่งตัวจริงเลยพี่น้องเด้อนะครับมันมืดพี่น้องเฮามันมืดนะครับ
แมนค่ะมาเบิ่งตัวจริงค่ะมาเนี่ย
มันมืดเลยมื้อนี้
6 โมงแล้ว
โอ้ยตะเวนตกเราเด้อพี่น้องเด้อนะครับดีบ่เปิดสปอตไลท์เฮา เป็นไดแน่นอนบ่
<laughs>
พุ่น10เท่าไรเดือนก่อน
15 เดือนค่ะ
15 เดือนพี่น้องครับกับความสูง130
136ค่ะ
136บวกลบเนาะ
จ้ะ
เท่าไรค่าเพิ่น
เปิดไว้120,000ค่ะ
120,000พี่น้องเฮา
จ้ะ
ตัวนี้นะครับ120,000พี่น้องเฮาผู้ใดหาขา ได้หลายนะครับต้นตัวลำชิงดีๆเจียวเขาเจียวน้ำแล้วมาเอาไปเลี้ยงพี่น้องเฮานี่นะครับสายพัฒนา เป็นราคาเปิดราคาห้องเนาะ
จ้ะ
ต่อรองได้พี่น้องครับ
คำมาอยากหลายเบิ่งดูพุ่น
อุ้ยบ่ว่าแล้ว
จังซั่นนี่ยืนนิ่งเต็กเบิ่งบ่ได้เลยเด้อค่ะนี่
ปึ๊บ เอา เดี๋ยวตัดแสงจังหน่อยเอาเพิ่มแสงจังหน่อยเอาให้พี่น้องเลยนี่ ตัดสีจังหน่อยเพิ่มแสงเข้าไปเอา บ้านนี้
เบิ่งท้ายย่างเบิ่งท้ายลูก
นี่ โอ้ขาลายพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ
พุ่น ดากสั้นเกิงเดิง
เบิ่งกันเลยพี่น้องเฮา เน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับมันมืดมันคำแต่ว่า รายละเอียดผมก็มัน ข้อใดอยู่นะครับ อันนี้ห้อยหยังนี่
ขาลัง อันไหนค่ะ
ข้อนี่ฉีดวัคซีนบ่ยัง
ใส่
นี่ ในกล่องมันเห็นชัดเด่นพูด
นี่
เฮ้ยบ่เป็นหยัง
มันบ่เป็นอย่างนี้ล่ะไหลหนังมันแหม
เจ้ มาเบิ่งในกล่องไอ้เบิ่งในกล่องไอ้ย่างเบิ่งในกล่องไอ้พูดนะ
มันอ้วน
มันอ้วนสิ
แม่น <laughs> หนังมันขึ้น
โอ
หนังคอมันขึ้น
้ นี่นะครับเอา พี่น้องเฮาบ่เป็นหยังนะครับ โอ้
มันเหลี่ยมน้ำมันอันซื้อน้ำมันเขาทา
แม่นบ่ นี่โอ้เขา ดีๆเลยนะครับงามๆเลยอัตลักษณ์ดีพี่น้องเฮา เบิ่งเอาเลยโอ้เล็บดีเนาะตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เล็บดีพี่น้องครับเบิ่งเอาเลยเล็บซักดีนะครับ ในการ100,000กับ
20,000ค่ะ
20,000พี่น้องเฮา โอ้ได้การ ต่อรองได้
ยาวใหญ่ต่อรองได้ค่ะ
100 กิโลเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นส่งฟรีแต่ว่าไก่เพิ่นส่งหมดแล้วพี่น้องครับ
แม่นค่ะส่งเบิดนั่นล่ะ
คุยเอา เอกสาร
เอกสารครบค่ะ
ครบเอา พี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งตัวที่3โอ้ยอันแม่งกัดขามัน
แม่นเบิ่งดูดินเบิดทุกตัว
อู้ใหญ่ๆตัวนี้ เป็นในรายละเอียดเพิ่นตัวนี้
แม่นี่แม่สาวพร้อมผสมค่ะเนี่ย
แม่สาวพร้อมผสมกระดูกกระเดี่ยวใหญ่ๆเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้
สังเกตเบิ่งมื้อนี้ล่ะค่ะเป็นน้ำเมือกออกมื้อเช้านี่
เพิ่นได้จักลูกไปนี่
บ่ค่ะ
บ่เนาะ
บ่ทันได้จากลูกเลยค่ะพุ่น
โอ
กระดานเขาโค้น้เขาใหญ่
ลูกผสมตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
สูงเท่าไหร่นี่
สูง141บวกลบค่ะ
41เนาะ
จ้ะ
สูง141เด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่โอ้ ได้การอยู่พี่น้องเฮาเป็นลูกผสมนะครับเบิ่งแล้วลูกผสมพี่น้องเฮานี่ ไอ้ ยังก็ถุงเท้าขาวมาแล้วนะครับอัตลักษณ์เริ่มมีก็สิ50 50พี่น้องครับ นี่เป็นอ่องข้ออ่องหยังก็เริ่มมีมา141แม่สาวพร้อมผสมเท่าไหร่
จ้ะ แม่สาว เปิดไว้ 70,000ค่ะ
เป็นไงพี่น้องเฮา ถือก็สาวหน่อยนะครับเป็นไดเป็นได
<laughs>
ใหญ่ๆนะครับบ่ต้องไปลุ้นว่ามันสิฮอด140บ่เนาะตัวนี้นะครับบ่ต้องลุ้นเลยฮอดแล้วนะครับนี่สายน้ำนมพี่น้องครับนี่สายน้ำนม โอ้ใส่พอ
ใส่ได้เลยค่ะมื้ออื่นเช้านี่คือใส่ได้เลย
แม่นบ่
เพราะว่ามื้อเช้านี่คือน้ำมันออกแล้ว เมื่อเช้านี่คือเห็นแล้วค่ะว่าน้ำมันออก
แต่ว่าบวมอยู่เนาะ
จ้ะ
บวมอยู่พี่น้องเฮาเบิ่งเอานะครับเมาได้การ อยากได้พอได้นะครับโทรมาบอกได้บ่
ได้ค่ะได้
มื้อแรงนะครับก็คือผมจัดการให้มื้อแรงเลยนะครับลงให้มื้อแรงเลยพี่น้องเฮานี่โอ้
ได้
แบบด่วนแบบด่วนพี่น้องเฮา
แบบด่วนเลยค่ะ
141เด้อพี่น้องเด้อนะครับต้นตัวลำชิ่งดี
น่ะ เขาคอดียาวใหญ่
โอ้ได้การได้พี่น้องเฮา
พุ่น
สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะต้นโตเนาะ
จ้ะ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ถึงเรียกกระไร
คุณ ตำนี้
รับประกันตำนี้คือเก้าขาหางดอกขาทกทั่วไป
รับประกันตำนี้ให้ทุกโตเนาะ ทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อรับประกันให้ทุกตัวเลยนะครับตำนี้เพิ่น นี่สวยพี่น้องเฮา ถ้าสมมติว่ายกคู่เด้ยกตัวใดตัวหนึ่งแบงสีเด้
ได้ค่ะมี
พิเศษเนาะ
จ้า
นี่นะครับ ตัวแรกเพิ่นเปิดไว้
ตัวแรกเปิดไว้95,000ค่ะเนี่ยลูกสาวเบิ้มพันล้าน
90,000 กับ 5,000พี่น้องเฮาหน้าคมๆพี่น้องครับสาวน้อย
หัวหมอ
ตัวนี้เอาไปฝึกจักหน้อยพี่น้องเฮาเติม ห่วยเติมเนื้อหนังอีกบ่เฮ้ยได้เด้ซ้ำนี่ ไปมื้อนี้ พี่น้องเฮา รุ่น ฟันน้ำนมจูเนียร์นะครับ โอ้หลายพี่น้องครับว่าแม่นสิ8 9 10ตัวพุ่นติ <laughs> โอ้หลายดิหลายดิมื้อนี้บ่ได้แล้วง่ายบุ ป๊าดตัวนี้ไหม มักแล้วพี่น้องเฮาเอามาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับปุ่นอัตลักษณ์เพิ่น เบิ่มพันล้านเนาะตัวนี้เนาะ
จะแมนค่ะ
เอาพี่น้องครับ ปุ่น
ตัวพุ่นลูกสาวบิ๊กเบิร์ดค่ะ
หลังแม่หลังแม่หลังแม่
เบิงหลุด
สไตล์เบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาได้เนื้อได้หนังได้มาแต่น้อยเลยนะครับ
ยาวหนาตึ๊บ
เอา เบิ่มพันล้าน
จ้ะบิ๊กเบิร์ดค่ะ
บิ๊กเบิร์ด แล้วก็
บิ๊กเบิร์ด15เดือน
ลูกผสมเนาะ
ลูกผสมแมนค่ะ
เอามักตัวใดก็จังโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเพิ่นนะครับเบอร์โทรอีกรอบแน่
080
080
394
394
9335ค่ะ
9335เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์พี่น้องครับแข้งขากระดูกกระเดี่ยวเบิ่งเอาเลย ตัวนี้กระดูกไง เอา พอไว้สำนีเท่ากันพี่น้องครับสวัสดีครับ